เพราะมันพูดไม่ได้ว่าจะมีการปะทะกัน มันจะมีการยิงกันหรือเปล่า บอกกับประชาชนไม่ได้ว่า มันจะมีการรบนะคะ ผมรอดเพราะบังเกอร์แม่ครับ จะตึงเครียดยังไงก็ตาม จะเครียดยังไงก็ตาม แต่อย่าเสียพื้นแผ่นดินไทยสักตารางนิ้วเดียว ต้องขอบคุณคนชายแดนจริงๆนะ
หิวแสงไหม ทำไปแล้วแบบ ขาดแสงหรือเปล่า
ใช่ ผมหิวแสง
อืม
คุณเป็นไหม อยากดูแลสุขภาพ แต่ไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหน ลองมางานนี้ Life Expo มหกรรมสุขภาพแห่งปี ที่รวบรวมไว้ให้ทุกศาสตร์การดูแลร่างกายและจิตใจ แถมยังจัดเต็มกว่า หก โซนคุณภาพ Life Coach รู้จักตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจผ่าน Immersive Experience Life Wellness มาค้นพบความสมดุลของชีวิต ผ่านประสบการณ์ไลฟ์สไตล์ที่ทั้งสนุกและได้เรียนรู้ Life Stage เวทีที่เติมแรงบันดาลใจของชีวิต Life Skill เรียนรู้ทักษะชีวิตผ่านกิจกรรม Workshop Life Partners เปิดโลกนวัตกรรมและเทคโนโลยีสุขภาพ Life Market อัปเกรดชีวิตด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ มาร่วมหาตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า Come explore the better you สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ ยู โอ บี Life M Sphere ลงทะเบียนเข้าร่วมงานฟรี